สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel บรรยากาศตอนเช้าประเทศเนเธอร์แลนด์ซีมอนก็ใส่หน้ากากของ TikTok นั่งเบิ่งโทรทัศน์การ์ตูนตาสั่นแท้แล บ่กระพริบตาเลยพี่น้อง คิ้วก็เงือบเงือบเงือบอยู่นั่น <laughs> แม่ซีม่อนสิพาซีม่อนได้ไปหาหมอ ไปอั่นได้ตรวจสุขภาพ ตรวจความสูงน้ำหนัก เด็กน้อยสำหรับสี่ขวบ หมอนัดวันนี้ ตรวจเสร็จแล้วก็สิเอาไปส่งอยู่โรงเรียน ไปโรงเรียนสาย นัดคุณหมอตอนสี่โมงเช้า ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงเช้ากว่าๆ นั่งเบิ่งเวลารอท่าจะไปข้างนอก บรรยากาศก็หนาวหนาว หนาวจนว่าขี้มูกไหลเกิดเกิดแฮ่งแต่ใส่อั่นแมสใส่แนวหน้ากากปิดปากนี่พี่น้องเอ้ยหายใจก็ยาก แฮ่งแต่หนาวหนาวแฮ่งแต่ขี้มูกไหล <laughs> ผู้ใดเป็นคือจั่งแม่ซีม่อนแหน่ เบิ่งโทรทัศน์การ์ตูนถูกใจ อาหารก็บ่กินขนมปังก็กองแท้แล่อยู่นั่น เด็กน้อยมักการ์ตูนบ่สนใจอิหยังใดใดทั้งสิ้น แม่เว้าจ่มอยู่นี่บ่สนใจพี่น้อง <laughs> เพิ่นน่ะ ฟักฟังรู้เรื่องบ่รู้เรื่อง แม่ซีม่อนบ่เปิดเสียงการ์ตูนให้ฟังเด้อจ้า พู้นหาวนอนพร้อม <laughs> เสียงการ์ตูนสิมีเสียงเพลงประกอบอยู่ในอั่นคลิปวิดีโอการ์ตูน ย้านอั่นติดลิขสิทธิ์ในเสียงเพลงการ์ตูน แม่ซีม่อนก็เลยปิดเสียงการ์ตูนไว้ บอกให้แม่เปิดช่องอื่น เบื่อหน่ายอีกช่องนี้ ชีวิตประจำวันไปเฮ็ดงานก็จะไปเฮ็ดสายอีกพี่น้องเอ้ย แม่ซีม่อนก็สิไปเฮ็ดงานเข้าสายอีก แต่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ดีอย่างหนึ่ง คนใดที่มีลูกน้อย ไปส่งไปรับลูกจั่งซี้ การเฮ็ดงานเขาเจ้าก็เข้าใจว่ามีลูกน้อยก็ให้ไปส่งไปรับลูกเสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดงาน เอา สวัสดีแล้วเว้าบ่ทันได้จบเลยซีม่อน <laughs> สงสัยสิไปแล้วพี่น้องบ่ทันถึงเวลาไปหาหมอเลย <laughs> แม่ก็เว้าบ่ทันได้จบเลย เอาแล้วตัดต่อแล้วเป็นคลิป <laughs> แล้วเป็นคลิปบ่ส่วงบ่ส่าง ขำขันคลายเครียด ว่าสิบรรยายจักหน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้บรรยายซ้ำพี่น้องเอ้ย จุ๊บๆบ๊ายบายแล้ว <laughs> เสียสินตอนเช้าๆ ขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย